สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงตรุษจีนนี้ เราทำขนมเข่ง เราซื้อขนมเข่งไว้เยอะเลย แต่คุณรู้ไหมเอ่ย ขนมเข่งเอามาต้มกับถั่วแดงเนี่ย ก็อร่อยไม่เลวเลยนะ มาจ้ะ เจสซี่จะสอนวิธีทำ อันดับแรกเราก็ต้องมีถั่วแดง ถั่วแดงของเราวันนี้เราใช้ 200 กรัมนะจ๊ะ อย่าลืมก่อนจะต้มถั่วแดงเราจะต้องแช่น้ำไว้คืนนึงก่อนนะคะ ถั่วจะได้ต้มง่ายๆ โอเค ผ่านไปอีกคืนนึงแล้วนะเห็นไหม มันจะขึ้นฟองแบบนี้เราต้องล้างน้ำรอบนึงก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดเลย หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปในหม้อต้มเลยจ้า ตามมาด้วยน้ำ น้ำต้องเยอะกว่าถั่วแดงเยอะๆเลยนะคะ ให้ท่วมถั่วแดงเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต้มประมาณ 2 หรือ 3 ชั่วโมงนี่แหละ น้ำมันจะได้ไม่แห้งง่ายๆ นี่เห็นไหมน้ำเยอะๆแบบนี้เลย ไม่ต้องกังวลว่าน้ำมันจะเยอะเกินนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเติมน้ำเหมือนกัน ตอนนี้เราใช้ไฟกลางค่อยๆต้มมันเลยนะคะ 2 ชั่วโมง ต้มจนถั่วแดงของเรานุ่ม วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมก็คือ น้ำตาลก้อนนี่ ภาษาไทยไม่แน่ใจเขาเรียกน้ำตาลอะไรนะ น้ำตาลที่เป็นแบบเม็ดๆแบบเนี้ย ใช้ประมาณ 1 ถ้วยตวงนะคะ ไม่พอหวานค่อยเพิ่ม เดี๋ยวหวานจัดแล้วจะแก้ยาก และขนมเข่งของเรานี่ จะใช้ชิ้นหนึ่งแบบนี้หรือจะใช้กี่ชิ้นก็ได้แล้วแต่ใจชอบเลยนะคะ ผ่ามันแล้วก็เชือดเป็นชิ้นเล็กๆ สะดวกกับการกินนะคะ เชือดประมาณพอดีคำแบบนี้ก็โอเคแล้ว เอาละจ้ะผ่านไปแล้ว 2 ชั่วโมง ถั่วแดงของเราก็นุ่มแสนนุ่มแล้ว นี่เห็นไหมนุ่มแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้ะ ถ้าไม่มีน้ำตาลชนิดนี้ใช้น้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยขนมเข่งของเราใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันต้มไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะ ให้น้ำตาลของเราละลาย ขนมเข่งของเรานุ่มก็เป็นอันเรียบร้อย โอเค ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วมาดูกันจ้ะ ขนมเข่งของเราจะโอเคหรือยัง นี่พอตอนตักขึ้นมามันจะดูเหลวๆนุ่มๆแบบนี้ก็เป็นอันโอเคเลย ตักใส่ถ้วยได้เลยจ้า เมนูนี้ขนมหวานนี้ช่วงตรุษจีนเท่านั้นแหละที่จะได้กินเพราะว่าช่วงตรุษจีนถึงจะเห็นมีคนขายขนมเข่ง นี่ กินทุกปีเลยทุกคนลองทำตามดูนะจ๊ะแล้วจะติดใจ เอาละค่ะถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะคลิปหน้าจะทำอะไรทานพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบาย